สอนกันอย่างนี้บ้าง เพราะว่าไม่งั้น ทุกคนก็บอกว่า โอ้ยปอกกุ้งก็ยากอะไรก็ยาก อุ้ยขนลุก มันเปรี้ยวจริงๆ ไม่อยากให้มันหด จนกระทั่งมันกลายเป็นอะไรรู้ไหมยังลบ
ผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส
ประทับคุณค่า ประทับตราหัวม้าลาย
ไวไว ปรุงสำเร็จ
ทำให้ดูเลยก็แล้วกันใจใช่ไหมโอเคนะ ท่านผู้ชมครับวันนี้เดี๋ยวเราจะทำกุ้งย่างซอสมะขามซอสมะขามนี่ก็ทำง่ายมากก็มีน้ำปลาทิพรสน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำส้มมะขามเปียก แต่ว่ากุ้งเองเนี่ยก็เราใช้ตัวใหญ่เลยนะครับ แต่ว่าวิธีการปอกกุ้งเนี่ย คนส่วนมากก็ ไม่รู้จะทำยังไงก็ก็คิดว่าต้องใช้โน่นใช้นี่เป็นผมนะผมผมผมดึงหัวออกเลยนะเพราะผมไม่ไม่ใช้หัว แล้วท่านผู้ชมเวลาแกะเนี่ยก็แกะอย่างนี้นะครับ จับหางไว้นะ นี่ แล้วก็อย่าเพิ่งเอาหางออกบางคนก็ไม่เอาหางออกแล้วแต่นะครับแล้วแต่คนชอบแต่ถ้าเป็นผู้ชายถนัดสีล่ะ ถ้าเอาหางไว้เนี่ยก็บอกว่า มันตำเหงือกกูนะครับ <laughs> นั่นนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำให้ดู ทั้งหมดอะ เนี่ยเห็นไหม มันไม่ไม่มีอะไรเลยความจริงแล้วมันง่ายแต่ว่าคนส่วนมากโอ้โหนึกว่ามันยากยิ่งมีเล็บนะแป๊บเดียวเสร็จนี่ท่านผู้ชมถ้าอยากจะเอาไอ้ เส้นดำๆออกเนี่ยท่านผู้ชมก็สามารถทำเอาเส้นดำๆนี้ออกได้ตอนนี้เลยนะ เนี่ย จะดึงออกอย่างนี้ก็ได้นะแต่โดยมากแล้วผมจะโยนเข้าไปในน้ำ แล้วมันก็จะออกหมดเลยนะครับเนี่ย ถ้าผมใส่เข้าไปในน้ำเนี่ยเนี่ย มันก็จะออก ถ้าตัวใหญ่หน่อยเนี่ยมันก็จะจะมีเยอะหน่อยน้ำเนี่ยถ้าถ้ายิ่งเป็นน้ำเย็นจะดีนะครับน้ำเย็นเจี๊ยบเจี๊ยบเนี่ยนะครับสอนกันอย่างนี้บ้างเพราะว่าไม่งั้น ทุกคนก็บอกว่าโอ้ยปอกกุ้งก็ยากอะไรก็ยากความจริงไม่ได้ยากนะถ้าจะทำกุ้งย่างซอสมะขามโอ้ความจริงแล้วมันต้องมีสามเกลอใช่ไหมครับสามเกลอนี่ทำไงท่านผู้ชมก็เอา รากผักชีกระเทียมพริกไทยเป็นสิ่งที่อยู่กับอาหารไทยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะท่านผู้ชมเข้าใจใช่ไหมขนาดคลองแคลงยังมีสามเกลอเลยอ๋อไม่รู้จักคลองแคลงอีก <laughs> ก็เอารากผักชี พริกไทยไม่ต้องหมดนะครับ นะครับแล้วก็กระเทียมก็ไม่ต้องเยอะแล้วใส่เกลือเข้าไปหน่อยนึงทำให้มันฝืดๆแล้วก็เอามือ ไงท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ย กุ้งเนี่ย มันต้องมีกลิ่นที่หอมเวลาย่างเข้าใจใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วก็กินกับน้ำปลาหวานเนี่ยมันต้องแบบว่าเค็มนิดๆแล้วเค็มอะไรเค็มน้ำปลากับเกลือผสมกัน นะครับ อ่ะเนี่ยได้ได้อย่างนี้แล้วนะจบเอากุ้งที่เราเพิ่งแกะออกมาเอาสามเกลอที่ตำใส่เข้าไปในนี้แล้วท่านผู้ชม ก็ใส่น้ำปลานิดหนึ่งนะน้ำปลาทิพรส แค่นี้พอแล้วไม่ต้องเยอะนะ แล้วนี่ ขยำ เคล้า เขาขยำไม่ได้นะขยำเดี๋ยวช้ำหมดเนี่ยมันหอมมากเลยตอนนี้ แล้ว ถ้าจะย่างจริงๆอ่ะผมอ่ะจะใส่น้ำมันนิดหนึ่ง อุ้ยนี่นิดหนึ่งเหรอ หมึกเอ้ยเดี๋ยวผมจะย่างเนี่ยผมย่างด้วยกระทะย่างของหัวมะลายเขาสิ่งแรกที่ต้องทำคือเครื่องเคียงที่เราจะต้องโรยไปบนกุ้งย่างนะครับมีกระเทียมบางแห่งนะร้านอาหารญี่ปุ่นโดยเฉพาะเวลาเขาเอากระเทียมไปทอดเนี่ยเข้าไปแช่ในอะไรรู้ไหม ในนม แล้วทำให้มันหวานเดี๋ยวผมจะเจียวให้ดูเพราะว่าคนทั่วไปเวลาเจียวกระเทียมแล้วเจียวหอมเจียวเกินไปจนกระทั่งมันไหม้อะเพราะว่ามันยังไม่เหลืองไงก็เลยทอดต่อให้มันเหลืองเห็นไหมครับผมไม่ตัดนิ้วตัวเองเพราะผมใช้ตรงนี้ห่อไว้ตัดอย่างนี้ไง โอเคไหมแล้วก็หอม สมัยนี้สบายจะตายไปท่านผู้ชมไม่ต้องเจียวหอมเองมันมีหอมเจียวขายแต่ว่ามันไม่อร่อยอ่ะมันไม่อร่อยเท่าเราทำเองแต่ทำเองกว่าจะทำเสร็จถูกมีดบาดไม่รู้กี่ครั้งแล้วพยายามทำให้มันหนาเท่ากันนะท่านผู้ชมเพราะเวลาเอาไปทอดเนี่ย เอาไปเจียวเนี่ยถ้าหนาไม่เท่ากันมันก็สุกไม่พร้อมกันโอเค แล้วก็มีใบมะกรูดเดี๋ยวเราเอาใบมะกรูดแบบนี้ พริกต้องทอดด้วย นะครับสิ่งที่ต้องทอดก่อนอันแรกก็คือกระเทียมกับหอมเพราะว่าใช้ไฟแรงมากก็ไม่ได้ใช้ไฟอ่อนมากก็ไม่ได้สองอันเนี้ยใช้ไฟแรงได้แป๊บเดียวสู้ซ่าไปเลยจะให้ใช้กระทะอะไรเอ่ยใช้กระทะ นี้ก็ดีเนาะ นะครับเอาน้ำมันมาใส่ พอเราทำน้ำซอสปั๊บเราย่างกุ้งเพราะว่ากุ้งเนี่ยสุกเร็วมากเลยเห็นไฟแล้วมันก็สุกละ พอมันเริ่มร้อนแล้วเนี่ย ผมจะต้องหรี่ไฟ ไม่ให้มันมันมันแรงกดจนเกินไปหรี่ไฟลง นะครับ เอากระเทียมลง แล้วมันยังไม่เหลืองนะตอนที่ผมตัก นี่จวนละ เห็นไหมเนี่ย เหลืองยังยังไม่เหลืองนะ แต่ถึงเวลาแล้วต้องเอาขึ้นแล้ว ถ้า ไกลไปกว่านี้ จะขม แล้วก็ไหม้ เหมือนกันกับหอม ท่านผู้ชมคอยดูแต่พอฟองเริ่มหายมันก็จะเริ่มเหลือง ในการทอดเนี่ย มันจะเอาความชื้นออก แล้วตอนนี้ผมเร่งไฟได้เลยพริกใบมะกรูดเหรอ เออ เออ แล้วพริก พริกนี่เอาไปทอด พอมันดำอ่ะก็สุกแล้วนะเนี่ยเห็นไหมครับมันเริ่มดำแล้ว เห็นเปล่า อ่ะตอนนี้แหละครับ ขอทำน้ำต้มมะขามเปียกตั้งไฟ นะผมก็เลยจะเอาคือน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวก็ได้ แล้วก็น้ำปลาทิพรสใส่เข้าไปในนี้ก่อนน้ำตาลเนี่ยละลายอมอุณหภูมิได้ถึงสองร้อยสี่สิบองศาเพราะฉะนั้นต้องใช้ไม้นะใช้เหล็กไม่ได้เห็นไหมได้แล้วแต่ผมน่ากลัวที่สุดคือผมอะชิมไม่ได้ชิมแล้วปากพองเพราะฉะนั้นผมเอาออกมาก่อนอย่างนี้นะแล้วรอ ไม่งั้นถ้าชิมเข้าไปปากพองแน่ๆเลย ผมเอานิ้วจับ แล้วก็อันนี้นะขอชิมก่อน อุ้ยขนลุก มันเปรี้ยวจริงๆเอาแค่นี้ก่อน ตากล้องเลขาผมทุกคน ชอบหัวล่อตรงนี้เพราะว่ามันมันจริงๆมัน เอออร่อยครับ ใช้ได้ละ แล้ว เปิดไฟ ตอนนี้ วาง วางทางเดียวกันหมดเลย ขอโทษผมใช้มือนะ รำคาญ ไม่ไม่ใช้มือไม่ได้ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าเนี่ย มันสุกแล้ว ข้างหนึ่ง เอาแค่นี้พอ เอาไม่อยากให้มันหด จนกระทั่งมันกลายเป็นอะไรรู้ไหมยังลบเพราะว่ามันจะแข็งเราอยากให้มันกรอบ แล้วก็ยังนุ่มแล้วก็ได้นี่ผมปิดไฟเลย แล้วก็ดู ดูตรงนี้นะยังสีชมพูอยู่ใช่ไหมไม่เป็นไร ท่านผู้ชมเอาตั้งขึ้นก็ได้ นะไม่อยากให้สีชมพูหายไปหมดนะถ้าสีชมพูหายไปหมดมันจะไม่กรอบมันก็จะเหนียว นะครับ โอเคป่ะ โอเค ถ้าราดอย่างนี้มันจะเป็นเส้นเล็ก แต่ถ้าราดทางนี้มันจะเป็นเส้นใหญ่ เข้าใจใช่ไหมครับ เข้าใจยังครับ เนี่ย ลองทำดู ที่สำคัญอย่าให้ กุ้งสุกจนเกินไป ถ้าสุกจนเกินไปครับไม่อร่อยแน่ เสร็จแล้ว ลองทำดูนะครับ ง่าย จานนี้ สองพัน นะฮะ <laughs> จานนี้ สองพัน จริงๆ เพราะว่ากุ้งตัว ตัวใหญ่มากเลย สิบหก ตัวโลอ่ะ คุณก็ลองคิดดูสิ แปดร้อยกว่าบาทไม่ใช่เหรอ อ่า บอก เออ ถ้า ต้องถามไงว่ามันเท่าไหร่ สิบหก ตัวโลเนี่ย แปดร้อยกว่าบาท แน่ๆ